หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร โพธินะคะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่นะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโปรเจกต์วิชา PLC นะคะ นี่ค่ะ ตู้กดน้ำอัตโนมัติค่ะ เมื่อเราวางขวดลงไปนะคะ อันนี้คือปุ่มหยอดเหรียญนะคะ กดหยอดเหรียญ 1 บาท 2 บาทนะคะ 1 บาทนั้นจะได้5วินาทีนะคะ 2 บาทก็ 10 วินาทีนะคะ กดปุ่ม กดน้ำนะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะไหล 10 วินาทีนะคะ คือหยอดไป 2 บาทค่ะ นี่นะคะครบจำนวนเงิน 2 บาทแล้วก็จะตัดนะคะ เราจะมาทำกันอีกรอบนะคะ เมื่อวางขวดน้ำลงไปนะคะ กดเงิน 5 บาทนะคะ 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาทนะคะ กดน้ำค่ะ น้ำก็จะออกนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าน้ำเต็มขวดแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนขวดได้นะคะ น้ำก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเรานำขวดใหม่มาวาง น้ำก็จะออกค่ะ ครบตามจำนวนเงินนะคะ เมื่อกี้หยอด 5 บาทไปนะคะ น้ำก็จะไหล 25 วินาทีนะคะ แล้วก็จะดับค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหลอดไฟของตู้นะคะ หลอดไฟนี่จะเปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็จะปิดตอนตี 5ค่ะ นี่ ถ้าเกิดหยอดน้ำตอนกลางวันนะคะ ไฟก็จะไม่ออกนะคะ ที่เราตั้งไว้ ตอนให้มันออกนะคะ แต่ถ้ากลางคืนไฟก็จะออกค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอโปรเจกต์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ